ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับกสิเตพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ อ่า มากราบไหว้ครับ ปู่ขามนะครับท่านผู้ชมปู่ขามที่เคยให้ เลขหนึ่งศูนย์หก ตรงๆมาแล้วครับในการมาจุดธูปขอนำปู่ ตั้งงวดผลนะครับ อ่าที่นี่ปู่ก็ให้มาเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขอยู่หัวเต่าเลขอยู่หลังเต่านะครับบ่ว่าสิเป็นเก้าสามบ่ว่าสิเป็น อ่าศูนย์แปดแปดศูนย์มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะครับท่านผู้ชมมางวดนี้เป็นงวดของ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่ขามกันเนาะครับมื้อนี้ผมมานำกันกับ อ่าป้าต๋อย มาสองช่องนะครับป้าต๋อยคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวไปหาป้าต๋อยแล้วก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภปู่ขามนำกันเนาะครับ ไปนะครับครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่ขามนะครับในช่วง อ่าของเดือนมกราคม ของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ
ปู่เพิ่นยิ้มปุยๆอยู่ มาฮอดมาถึงเพิ่นแล้ว อยากได้อิหยังก็ขอเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับคือ ศาลปู่ขามนะครับท่านผู้ชม ศาลปู่ขามอยู่ข้างบึงขวางนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภน้ำเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ
ครับ นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาวิน Channel กับป้าต้อยกสิพาท่านผู้ชมมา กราบไหว้นะครับ ขอโชคขอลาภน้ำปู่ขามนะครับปู่ขามบึงขวาง นะครับ มันก็ปู่ขามเคยให้สามโตตรงๆในการจุดธูปขอโชคลาภมากเลยครับงวดนี้กสิมาตามต่อนะครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดอ่าของปี ปีหกขางวดสุดท้ายของปี ผมบ่ได้มานะครับท่านผู้ชมบ่ได้มา ปีนี้เดือนนี้นะครับเดือนแรกของงวดแรกงวดวันที่สิบเจ็ด นะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็ได้มาขอมากราบไหว้ขอพรปีใหม่น้ำปูนะครับ ของมาสักการะบูชากราบไหว้ใครจะไปขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านน้ำนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวมากราบไหว้นำกันนะครับ
ปู่เพิ่นสิให้อยู่ดอกปู่เพิ่นนั่งยิ้มปุยๆอยู่
สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุ
สาธุเด้อปู่ขามเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาหาปู่อีกแล้ว <coughs> มาถ่ายคลิป ถ่ายอ่าถึงซึ่งเป็นช่อง YouTube อ่ามาถ่ายคลิปขอโชคขอลาภเป็นสะพานบุญ ไปฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านที่ที่ก็อ่าที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาเงินทองหนี้สินพลุงพลังหลายท่านหลายคนก็กำลังลำบาก ที่พึ่งสุดท้ายก็คือ มาขอพึ่งผู้มีบุญญาธิการผู้มีบุญบารมีผู้มีความเมตตาสงสารกับอ่า กับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ กับลูกหลานก็เห็นปู่ขามนี่แหละเป็นผู้มีความเมตตาเพราะว่าลูกหลานก็เกิด เป็นลูกเป็นหลานอยู่กับปู่ขามมา สานานโดนนานเสียเหลือเกินตั้งแต่เกิดมาก็คือเห็น
เกิดมาก็เห็นโลด
เอ่อคนมากราบไหว้สักการะปู่ขามอยู่มาตลอด จนว่าลูกหลาน อายุ เท่าซุมื้อนี่ล่ะลูกหลานก็ยังมีความศรัทธาต่อปู่ก็ ก็เลยได้มาขอโชคลาภนำปู่อีก เพื่อนำไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ผู้กำลังตกทุกข์ได้ยากกำลัง วิกฤตในเรื่องการเงิน ปู่ขามผู้มีญาณวิเศษผู้มีความเมตตาผู้มีบุญญาธิการกับโปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภ ลูกหลานด้วยเป็น เลขท้าย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยการเสี่ยงทายขอโชคลาภ ในการจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายครับเขย่าเซียมซี่เด้อปู่อันปู่ สิให้โชคให้ลาภตัวใดก็ให้ปู่ หยิบออกมาเลยแล้วก็ ให้มาสามโตปังๆเด้อปู่เด้อสา
สาธุ
ธุ
สามโตเด้อปู่เอ้ยสามโตตรงๆเอ้ยอย่าเอ้ย
คุ้ม
สาธุจ้ะ
อ่าได้ให้ป้าต้อยเพิ่นเขย่าเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม ขอโชคน้ำปู่ขาม
สาธุเด้อปู่ขาเมื่อมื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อยคนมีเส้นกับมาวิน Channel ก็ได้เดินทางมาหาปู่ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่ของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราสองห้าหกห้าเนาะปู่เนาะ
หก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 
เออหกหกนะเบาปีนทองอีกแล้วเบาผิด
บ่ผิดบ่แม่นผิดทอก
<laughs> หกหกเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่สิให้สามตัวตรงๆปู่ก็หยิบออกมาเลยเด้อค่ะสาธุ หืม ของใหม่ออกมาแล้ว
อ่ะท่านผู้ชมลน มาพร้อมกันทั้งสองใหม่นะครับท่านผู้ชม เป็นเจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมลนออกมาพร้อมกันสองใหม่นะครับท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์นะครับไม้ที่สามออกมาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นแปดนะครับท่านผู้ชม เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์แปดนะครับ เจ็ดศูนย์แปดนะครับ
สาธุเซียมซี่เจ็ดศูนย์แปด
นะครับท่านผู้ชม เขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภน้ำปู่ขามกับได้นะครับเจ็ดศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปน้ำกันแต่ว่าธูปใหม่มันเบิดกสิพาท่านผู้ชมเบิ่งตามที่ต่างๆก่อนนะครับจังกลับมาเบิ่งเลขธูปไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่าง อ่าศาลปู่ขามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เตานะครับ เพราะว่าเคยให้โชคเอ้า เอาเบ้าเขียดมากเลยนี่ อ้าวสวัสดีครับโอ้ท่านผู้ชม โมโหเบ้าเขียดเพิ่น มื้อนี้นำหาเพิ่นเพิ่นมือบ่เห็นนี่เพิ่นมาแต่ไสนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปสัมภาษณ์เบ้าเขียดก่อนเอาเบ้าเขียดไปอยู่ไสมื้อนี้คือบ่เห็น
เงินบ้านนะครับ
อยู่บ้านไปนำหาเบ้าเขียดบ่เห็นเลยมื้อนี้ เอออ่ะ
บ้านนอนนะครับ
บ่ บ่เห็นเนาะครับท่านผู้ชม
เนี่ยพี่พี่ไม่อยู่
มื้อนี้ อืมครับ
เนี่ยไม่อยู่ วันไหนจะซื้อนะครับ
เอาอีมาจังไดคือได้มาเห็นกัน
ครับครับ เออเขียดมาแต่ไสนี่
เขียนมาแตาใส
อืม จอยอยู่เนี่ย
เอาเอาขี่จักรยานมาบ่
ครับ
อ๋อครับท่าน้ผู้ชม
โอ พ่อบ่าวเขียดค่ะท่านผู้ชม
อันเพิ่นไปหาเพิ่นที่เฮียนกับว่าเห็นแสดงว่าเพิ่นขี่จักรยานไปหาเหรียญสาวกันวะ
ครับ แม่นเนี่ย
ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านไหน
มันไม่หามันไม่หาอยู่นะ
เออ โอ้ยโอ้เพิ่นหาอยู่พุ่นนะขี่รถหาผู้สาวขนาดท่านผู้ชมเอ้ย
ปีใหม่เพิ่นหาเลาะเนาะ
เออบองบองหมอลำบองหันบองปีใหม่บองหันเออเพิ่นไปกีบสาวหมอลำเลยแม่นบ่
โอ้ย หลายอยู่นะครับ
เออ ผู้สาวยังหลายเลยติว่าเขียด
โอ้ยหลายเลยนะครับ
เต็มที่เลยบ่บางหันปีใหม่
เออเอาเอาเอา
ครับ
อ๋อของก็เห็น
ไม่ว่าบอกว่าน้ำข้นรูปรอเนาะเบ้าเขียดเพิ่นรูปรอดิ
โดนไปโรงพยาบาลนะมากนะครับ
อืม
ผู้ชม
อ่าอ่าเดี๋ยวนะเบ้าเขียดเดี๋ยวสิผ้า อ่าไปไปซองเบิ่งเลขให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้เบ้าเขียดได้
ครับครับ
อ่า ครับเบ้าเขียดสิมาพี่ก็ได้มาเบ้าเขียด นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวพามามาเบิ่งเลขเตานะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ หนังเตาโตที่เคยออกนะครับ ศูนย์แปด นะครับ ครับท่านผู้ชม มองนี่เห็นเป็นเกตหาเลยครับท่านผู้ชมนี่
อะไรไม่ได้
เกตห้านะครับท่านผู้ชม อยู่หลังเตานี่ครับท่านผู้ชม เกตห้านะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม บ่าวเขียดเห็นเลขบ่เห็นเลขบ่ หืม
อะไรเห็นนะ
เห็นตัวไหนเบ้าเขียด เห็นเป็นตัวไหน <laughs> ครับ
อ่าน
เกตหามาบ่เบ้าเขียด
แม่นอยู่นะ
ฮะ
แม่นอยู่
ที่ที่เห็นเกตหาบางหันนี่ ปูเพิ่นให้บ่
มาดอก
มาแทนบ่
มาอยู่แล้ว
อืมมั่นใจต่อเบ้าเขียด
มีแต่เข้าใจอยู่นะ
มั่นใจคักกันบ่
หัวเตา
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
แต่เส้นนะครับ
ที่ผ่านมา
ฮะ
แต่เส้น
แปดเส้น
ครับ
เพิ่นก็ให้
โอ้ท่านผู้ชมเพิ่นมั่นใจแปดเส้นหนึ่งเป็นตะคือป่ะบุนี่
แปดศูนย์ แปดแปดศูนย์
ไปโซหาคนนั้น
อ่ะ ครับอ่าเนาะเป้าเขียดเพิ่นก็เป็นคนพิเศษนะครับท่านผู้ชม
แปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ก็ตอบไปตาม
เออ
ความเป็นจริงหรือว่า
เอาผ่าเขาไม่มีผ่าเขา
ตามความรู้สึกของเพิ่นตาม
อันนี้ก็
ความคิดของเพิ่นนะครับ
สองศูนย์แปดสองศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม นะครับ
เป็นแปดเป็นสองเป็นศูนย์
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มีแปดมีสอง
โอ้เพิ่นแต่งโตยังเท่เลย เพิ่น
รู้สึกไหม
ยังเท่เลยชุด ชุดไหมวะนี่
ครับ
นี่นะครับชุดไหมของเบ้าเขียด อ่าโถ
รู้สึกไหมรู้สักโยน
อยู่หัวเตาอยู่ข้อเตา
นี่นะครับ เบ้าเขียดเพิ่นเคยขี่จักรยานหลงบ้านบาเนียนเพิ่นไปโทษเพิ่นไปบอกว่าจักรยานเด้จักรยานพาเพิ่นหลง พูดแล้วครับไปฮอด ไปฮอดอำเภอหนองฮีจากอำเภอสุวรรณภูมิเพิ่นขี่ไป ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเสียงตามสายหา
อยู่ข้อเตาเป็นเหล็กอย่างหนึ่ง
อ่านะครับ
เออนั่นแม่นอยู่คืออยู่
อืม
เห็นเป็นตัวใดบ้างเขียว
ข้อเก่าข้อเก่านี่ได้ สี่แปดคืออยู่
สี่แปด
อืม
บ้าวเขียดเห็นเป็นสี่แปดค่ะท่านผู้ชม สี่แปดเต็มเต็มเล่นปะ
ครับ
อืม
อ๋อบ้าวเขียดเห็นเป็นสี่แปด
เต่า
อยู่หัวเตาบ้าวเขียดเห็นเป็นสี่แปดค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ ตามนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับกสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งเลขธูปกะ กะจะล่าปู่ขามกลับเลยครับท่านผู้ชมชมเดี๋ยวขึ้นไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับว่าปูพันไห่ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
ผมว่าไอ้หายแสงอะไร
นี่นะครับท่านผู้ชม เลขธูป เลขธูปก็เห็น กันเดี๋ยวนะครับ
มันไล่เด้ เห็นไล่ปะ โอ้โห
คือบ่เห็นเลข
โอเคเด้อปูได้
ปู่เพิ่นบ่ให้เลขบ่เห็นเลขให้เขียน
ตัวเอง
อ๋อ โอ้ยผมก็ว่าปู่บ่ให้เลขแท้ ธูปหมุนธูปหมุนกลับข้าง นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมแสดงว่าล่มตีหมุนธูปหมุนหมุนมาทางข้างพี่นะครับเป็นสองสองเก้านะครับท่านผู้ชม สองสองเก้านะครับท่านผู้ชม ผมไปเบิ่งทางนั้นผมก็นึกว่าปู่เพิ่นบ่ให้เลขคือบ่เห็นตัวเลขขึ้น ที่ไหนได้ธูปหมุนครับ หมุนมาอยู่ทางข้างแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม
เออครั้งเดียว
เป็นสองสองเก้านะครับท่านผู้ชม อ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่าวเขียดมาพ้อกันอยู่ ปู่กับปู่ขามเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปหาไปหาเล่นสาว ปีใหม่เพิ่นหารอหาเล่นสาว
ตามนั้นนะครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปกันค่ะ ไปเบิ่งว่าปู่ขามเพิ่นสิให้ตัวใดของงวดนี่ อหย่างคือหมุนไปจั่งซั้น คือสิเห็นให้
สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ก็จะได้กราบลาปู่ขามไปแล้วก็ ถ้า เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ก็ขอให้โชคดีปีใหม่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
สุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนเด้อครับ เดินทางไกลๆขอแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม
สองสองเก้าค่ะท่านผู้ชม กับเลขธูปปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ